สวัสดีครับ ชาว Arduino กลุ่มเพื่อน Arduino เพจประกอบแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ ช่อง AMS Techno ครับ ตัวนี้เป็นโครงงานเก่านะครับ เอามาเล่าใหม่เป็นของ อาจารย์สาโรจน์นะครับ ที่เขาทำคอร์สสอนออนไลน์เกี่ยวกับ Smart Home IoT ตัวนี้จะเป็นแผ่น PCB ที่ อาจารย์สาโรจน์เขาได้แจกนะครับ ผมก็มาติดตั้งใช้งานจริงนะครับ ตัวนี้ใช้งานจริง ที่ประตูบ้านจริงๆนะครับ ตัวนี้ใช้กลอนไฟฟ้าที่มันเป็นตัวล็อกแบบนี้นะครับ ตัวล็อกแบบนี้แล้วก็ผลักไปเข้าบล็อกจุดของมันตัวนี้ ก็จะล็อกเขาเคลมไว้ที่แรงผลักอยู่ที่190 โล นะครับ ตัวนี้ก็จะมี หลักๆที่ผมมาติดตั้งตัวนี้คือจะเป็น ตัวทัชสกรีนกับฟิกเกอร์ปริ้น IPID ยังไม่ใส่เข้าไป ลองทดสอบนะฮะ ก็ล็อกเข้าไป แล้วก็ ผมจะสแกนลายนิ้วมือนะครับ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
ก็เปิดได้ ล็อกอีกทีนะครับ ใช้รหัสหน้าจอ จะคีย์ยากนิดนึงไม่รู้จะมองจอหรือลองมองจอ LCD ดี มองจอดีกว่า LCD ดีกว่า ต้องรอหน้าจอเป็นโฮมก่อนครับ ค่อยมันจะล็อกได้อีกรอบหนึ่ง อย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยคือเสียบเข้าไปล็อกได้อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ใครสนใจก็ลองสอบถามอาจารย์สาโรจน์ดูนะครับ ว่าจะมีแผ่น PCB เหลือหรือเปล่านะครับ ก็ คลิปนี้ก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้กับทาง ช่อง AMS Techno แล้วก็เพจประกอบแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็กลุ่มเพื่อน Arduino Thailand ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ